สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้ากับสาวสกลพาแซ่บเนาะค่ะมื้อนี้สาวสิพาสาวสกลสิพามาเก็บเห็ดเด้อจ้ะเห็ดโคน เก็บก็เก็บบ่ไกลดอกแกเก็บในแปลงไม้นี่แหละค่ะในมันขึ้นอยู่ในขึ้นต้นไม้เนาะค่ะ อยู่ในถุงต้นไม้เพราะว่าสาวสกลรดน้ำเนาะค่ะเมื่อวานเนี่ยก็เห็นอยู่ เห็นกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะ แต่พอเมื่อเช้านี้สาวสกลไปย่างเลาะๆเบิ่งเห็นเห็นเห็นหลายกลุ่มเนาะค่ะไปจ้าไปเก็บเห็ดกับสาวสกลเนาะค่ะ อันนี้ตีนมัน เราจะไม่เอาไอ้นี่ตีนมันนะคะทุกคน สาวสกลเด็ดทิ้งเนาะค่ะ มันเริ่มจะแก่แล้วล่ะ ฝนจะมา ฝนมันฝนจะมา อันนี้เอาที่สวนสาวสกลเองด้วยค่ะใต้ต้นมะม่วง สาวสกลเพิ่งเห็น มีทั้งดอกตูมดอกบานนะคะ ดอกบานเราก็จะไม่เอาตีนของเขานะคะ ถ้ารู้ว่ามันจะเถาๆเนี่ยเราก็บ่ขูดเอาแล้วเนาะค่ะ ขี้คร้านขูด วันนี้สาวสกลเก็บเอาอยู่ในแปลงไม้นะคะ อยู่ริมถนนพอดีจ้ะ แสดงว่ามันออกตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง สาวสกลเห็นอยู่เมื่อวานนี้เห็นหย่อมหนึ่งเนาะค่ะ แต่ก็ไม่ได้สนใจ ที่ได้กินเห็ดปวกแล้วเด้อพี่น้อง อ๋อดอกเนี่ย อวบ อันนี้เขาฮ้องเห็ดปวกหยังก็บ่รู้นะคะ แต่ดอกมันไม่ค่อยโตหรอกค่ะ คนผ่านไปผ่านมาก็ว่าโอ้ยเห็ดหยังนอก สาวสกลเก็บเห็ดเด้อจ้ะ เก็บเห็ดนะคะวันนี้ เห็ดสาวสกลปลูกไว้จ้า <laughs> เห็ดสาวสกลปลูกไว้นะคะเนี่ย โอ้ยหัวหลุดพอดีเลย หัวหลุดหัวหลุด ไก่มาเขี่ยอยู่ตรงเนี้ย อืม เนี่ยอยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหมเห็ด ไม่ต้องไปเก็บไกลนะคะ นี่แหละในรอบยี่สิบปีสาวสกลมาอยู่ปราจีนบุรีนะคะ สาวสกล เพิ่งเห็นเห็ดนี่แหละ น้อง สาวสกลบ่เคยเห็นเห็ด คุณน่ะ แม่นเห็ดกินอยู่บ่ล่ะเก็บไปเขาว่าเห็ดพี่เบื่ออีกอะ แถวทางนี้เขาแห้งบ่คือทางบ้านเฮาเด้ค่ะ บ้านเฮาเขายังหูจักเห็ด แถวนี้เขาบ่รู้จักเห็ดเด้ค่ะ อืม อืม นี่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ยังยังหนุ่มอยู่นะคะ กลุ่มนี้ นี่ อันไหนหนุ่มแล้วก็ขูดเอาตีนมันหน่อยนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ หัวหลุดอีกแล้วค่ะ เนี่ย สาวสกลจะไปทำยังไงกินตอนเย็น เอาไปผัดไหมคะ เนี่ย ป้าที่โต บ่เคยเห็นเห็ด สาวสกลบ่เคยเห็นเห็ดพี่น้อง อืม วันนี้แหละเป็นวันของสาวสกลนะคะ คุณกะทิ
เหยียบเห็ดแล้ว
เหยียบเห็ด ไป อันนี้เราก็ตัดตีนเลยนะคะ อืม อืม เนี่ย มาจ้า ตรงนี้เกาะหนึ่งกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะว่า เออ เขาเห็นอย่างว่าขางทางอันเนี้ย คนบ้าป่ะเนี่ย บ่บ้าด้วยจ้ะ ฉันเก็บเห็ดค่ะ ดอก มี มีทั้งตูม มีทั้งบานนะคะ อืม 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 งัดขึ้นมาอย่างนี้เลย อืม ตัดเลย ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวให้มันขึ้นอยู่ตรงนี้อีกแหละ ปีหน้า อยู่ตรงนี้อยู่ตรงสวน ไอ้อะไรนะ ต้น ไอ้เนี้ย ต้นเมตตามหานิยมนะคะ ออกอยู่ตรงไม้ประดับของสาวสกล นี่ อืม อันนี้เอาใต้ร่มไผ่นะคะ อ๋อ ตีนของเขาก็จะยาวด้วยค่ะ บางมองกับตีนสั้นเนาะค่ะ เนี่ย แต่นี่ติดรู้สึกว่าตีนยาวอยู่ แต่สาวสกลขี้ข้านขูด อืม ดึงเอาเลย อืม อันนี้ตีนยาวมากเลยพี่น้อง อืม อันนี้หัวหลุดเสียดาย มันเล็กไป จะปาดนิ้วเจ้าของซะละ <laughs> กุมปาดอยู่ เออ ตีนเฮ็ดคือบ่เข้าจักเทื่อ ลมพัดโชยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้อากาศดีนะคะ อืม ได้แต่หัวนะคะ ดอกนี้ก็ เจออีกกลุ่มหนึ่ง บานหมดแล้วทุกคนจ๋า โอ้ย รากยาวอยู่เด้อจ้ะ รากของนางยาวอยู่ อยู่ใต้ร่มกอไผ่ อือหือ น้องจ๋า รากยาวยาว อืม บางดอกก็ยังแข็งอยู่ อันนี้มันบานเฉยๆนะคะ ยัง ยังไม่แก่ อืม ดึงเอาได้แต่หัว อืม รากยาวยาว นี่ ข้างใน นี่ก่อน อ่านี่แหละค่ะเห็ดสาวสกลเก็บมาแล้วเนาะค่ะ มีทั้งดอกตูมดอกบานเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ถึงกับว่าเฒ่าดอกค่ะแต่เพิ่นบานแล้วเนาะค่ะ พอได้อยู่ดอกค่ะได้จานหนึ่งเนาะค่ะเอาไปดิ เอาไปต้มเอาไปแกงเอาไปผัดก็ได้พอดีได้จานหนึ่งเนาะค่ะเผื่อมันยุบเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ก็ถือว่า พอได้หายอยากเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ กินเห็ดปวกนี่แหละอย่ากินเห็ดละโงกบ่ได้กินเนาะค่ะกินเห็ดปวกไปก่อน จ้า